สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน หรือ เอ เอฟ เอฟ เตรียมปัดฝุ่นฟุตบอลรายการอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพกลับมาแข่งอีกครั้ง หรือฟุตบอลรายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียน โดยฟุตบอลรายการนี้ได้เตรียมการจัดการแข่งขันขึ้นอีกในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งโควต้าไทยตอนนั้นเป็น พี ที ประจวบ เอฟ ซี แต่ได้ยกเลิกการแข่งขันไปเพราะพิษโควิด สิบเก้า โดยมีรายงานว่าฟุตบอลรายการนี้จะเริ่มทำการแข่งขันขึ้นอีกในฤดูกาลหน้า โดยสล็อตทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะมี สิบสอง ทีม โดยไทยได้โควต้า สอง ทีม มาเลเซีย สอง ทีม เวียดนาม สอง ทีม อินโดนีเซีย สอง ทีม ฟิลิปปินส์ หนึ่ง ทีม สิงคโปร์ หนึ่ง ทีม รวมเป็น สิบ ทีม และสล็อตทีมเพลย์ออฟอีก สี่ ทีม เพื่อคัดเอา สอง ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีเมียนมา หนึ่ง ทีม กัมพูชา หนึ่ง ทีม บรูไน หนึ่ง ทีม และลาว หนึ่ง ทีม ซึ่งทางไทยลีกคอนเฟิร์มแล้วว่าโควต้าไทย หนึ่ง ทีม ที่เข้าร่วมการแข่งขันคือแชมป์วีโวลีกครับ ส่วนอีกทีมจะหารือกันอีกที เรามาคอยลุ้นกันว่า สอง ตัวแทนจากไทยลีก จะสามารถคว้าแชมป์สโมสรอาเซียนได้หรือไม่ มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านสื่อสาเหตุที่เอกนิษฐ์ปัญญาหลุดทีมชาติไทย โดยทางกุนซือทีมชาติไทยได้กล่าวผ่านสื่อว่า บุ๊กไม่ได้ไปร่วมทีมกับเราในการแข่งขันเอเชียนคัพ ฉะนั้นวิธีการเล่น การทำงานแท็กติกในการเล่นของบุ๊กก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรา ผมมองคนที่เคยร่วมงานกันในเอเชียนคัพเป็นตัวเลือกก่อน รวมถึงบุ๊กแทบจะไม่มีเกมเล่นในศึกเจลีก บุ๊กไม่มีเกมเล่นในเจลีก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียกอีกด้วย ครับนี่คือคำกล่าวของกุนซือทีมชาติไทย ปกเกล้าอนันต์กองกลางตัวเทพของแบงคอกยูไนเต็ดได้เปิดกฎเหล็กสามข้อของมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย ปกเกล้าอนันต์หนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลชุดที่ทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดกับเกาหลีใต้ เปิดกฎเหล็กสามข้อของกุนซือแดนปลาดิบ หนึ่งตรงต่อเวลา สองรักษาสุขภาพ และข้อที่สามคือเก็บความลับของทีม อย่านำข้อมูลภายในไปให้คนภายนอกหรือสื่อได้รู้ก่อน จับตาสถานการณ์ของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิ หลังเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมวันแรก จับตาสองแข้งไทยที่กำลังโชว์ฟอร์มดีในลีก มีสิทธิ์ถูกดึงเข้าแคมป์ทีมชาติไทย หากผู้เล่นตำแหน่งนั้นได้รับอาการบาดเจ็บ รายแรกเป็นโจนาธานเข็มดี ปราการหลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน หลังจากที่โชว์ฟอร์มร้อนแรง พาทีมราชบุรี เอฟซี ไร้พ่ายเจ็ดนัดติดต่อกัน และชนะได้ถึง หก นัดจากเจ็ดนัดหลังสุด มีส่วนสำคัญพาทีมราชบุรี เอฟซี ดับซ่าแบงคอกยูไนเต็ดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกวีโวลีกครับ และแฟนบอลไทยต่างเรียกร้องอยากให้โจนาธานเข็มดี ยืนเป็นปราการหลังของทีมชาติไทย รับมือกับซองฮึงมิน และอีคังอิน สองซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ และอีกรายเป็นธีรศิลป์แดงดา กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม หลังจากเพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บ มาลงสนามให้กับทาง บี จี ได้ และทางเทพมุ้ยยังทำประตูได้ในศึกวีโว่ลีกคัพอีกด้วย โดยไทยเรามีคิวเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สามกับนัดที่สี่กับเกาหลีใต้ โดยนัดที่สามจะบุกไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้ และนัดที่สี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนา และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสองนัดไทยเราจะเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ได้กี่แต้ม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ